และนี่คือ 10 นักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกประจำปี 2022 อันดับที่ 10 แจ็ค กรีลิชและราฮีม สเตอร์ลิง แจ็ค กรีลิชปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษ ต่อมาราฮีม สเตอร์ลิงอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุก ปัจจุบันลงเล่นให้กับสโมสรเชลซี โดยทั้งคู่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 300,000 ปอนด์หรือประมาณ 12 ล้าน9แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 9 ไคฮาแวร์ตซ์ ไคฮาแวร์ตซ์เป็นนักฟุตบอลชาวเยอรมัน ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีกขวาให้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและทีมชาติเยอรมัน ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 310,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 13 ล้าน4แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 8 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นนักฟุตบอลชาวอียิปต์ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับลิเวอร์พูลและทีมชาติอียิปต์ เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการจบสกอร์ และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เป็นนักฟุตบอลชาวโปแลนด์ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับบาร์เซโลนาสโมสรในลาลิกาสเปน และเป็นกัปตันทีมชาติโปแลนด์ เขาได้รับการยอมรับในด้านเทคนิคการยืนตำแหน่งและการทำประตูที่ยอดเยี่ยม ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาล ปัจจุบันทั้งคู่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 350,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 15 ล้าน1แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 7 อองตวน กรีซมันน์ เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับแอตเลติโกมาดริดและทีมชาติฝรั่งเศส อองตวน กรีซมันน์เป็นที่รู้จักในด้านการควบคุมลูกบอลการเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 356,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 15 ล้าน4แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 6 เออร์ลิง ฮาแลนด์และเดวิด เดเคอา เออร์ลิง ฮาแลนด์เป็นนักฟุตบอลชาวนอร์เวย์ ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาตินอร์เวย์ เขาเป็นผู้เล่นที่ถนัดในด้านการทำประตู และได้รับการยกย่องในด้านฝีเท้าความเร็วและความแข็งแรงและทิศทางในการจ่ายบอล จนอาจเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลก คนที่ 2 ดาวิด เดเกอา เป็นนักฟุตบอลชาวสเปนปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฟุตบอลทีมชาติสเปน ปัจจุบันทั้งคู่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 375,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 16 ล้าน2แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 5 เอเดน อาซา เอเดน อาซาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายและกองกลางตัวรุกให้กับเรอัลมาดริด อาซามีจุดเด่นในด้านการเล่นบอลแบบสร้างสรรค์ความเร็วและความสามารถพิเศษ และได้รับการกล่าวว่าเป็นกองกลางตัวรุกที่สามารถเปลี่ยนเกมด้วยการเลี้ยงฟุตบอล ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 381,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 16 ล้าน5แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 4 คริสเตียโน โรนัลโด และเควิน เดอบรอยน์ คริสเตียโน โรนัลโด ปัจจุบันเป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสซึ่งเล่นในตำแหน่งกองหน้าและเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกส ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ถึง 5 สมัย และรางวัลรองเท้าทองคำยุโรปถึง 4 สมัย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของผู้เล่นชาวยุโรป คนที่ 2 เควิน เดอบรอยน์จากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปัจจุบันลงเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติเบลเยียม เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีกก็ได้ เขาเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง โดยการผ่านบอลอันชาญฉลาดและการอ่านเกมที่สุดยอด ปัจจุบันทั้งคู่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 385,000 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 16 ล้าน6แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 3 เนย์มาร์ ปัจจุบันลงเล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมชาติบราซิลในตำแหน่งกองหน้า เขามีจุดเด่นในด้านการเลี้ยงบอลการเคลื่อนที่และการทำประตู เนย์มาร์สามารถเล่นฟุตบอลได้หลายตำแหน่งทั้งกองหน้าตัวเป้าและกองกลางตัวรุกและตัวริมเส้น เขายังเป็นหนึ่งใน 3 ผู้เล่นที่สามารถทำได้อย่างน้อย 100 ประตูให้แก่สโมสร ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 606,000 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 26 ล้าน2แสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่ 2 เลโอเนล เมสซี่ เลโอเนล เมสซี่ ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงฝรั่งเศสและทีมชาติอาร์เจนตินา เขามักถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เมสซี่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดถึง 7 สมัย และได้รับรางวัลรองเท้าทองคำถึง 6 สมัย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเช่นกัน ปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 960,000 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 41 ล้าน5แสนบาทต่อสัปดาห์ และมาถึงอันดับที่ 1 คิลิยัน เอ็มบัปเป้ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมชาติฝรั่งเศส และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในปัจจุบัน จากผลงานการจบสกอร์การเลี้ยงลูกเข้ากรอบสังหารและความรวดเร็วในการเลี้ยงบอลของเขา นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิงประตูให้กับฝรั่งเศสได้แชมป์ฟุตบอลโลก 2018 จากการเข้าชิงจากประเทศโครเอเชีย โดยเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่คว้าแชมป์โลกได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ปัจจุบันได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 1 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 43 ล้าน3แสนบาทต่อสัปดาห์ และนี่ก็คือ 10 นักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกประจำปี 2022 หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย